BT50 ครับ สีดำสนิทจากโรงงานครับ 4 ประตู Hi-Racer ออโต้ขับ 2 ขับสะดวกสบายเหมือนรถเก๋งมิติกว้างขวางอลังการงานสร้าง สวัสดีครับ FC 95 Autocar นะครับ วันนี้รีวิวรถเข้าใหม่ by โค้ชนุคนเดิมครับผม BT50 ครับ ปี 2012.13 คันนี้เป็น 4 ประตู Hi-Racer ออโต้ขับ 2 ขับสะดวกสบายเหมือนรถเก๋งนะครับ มิติกว้างขวางอลังการงานสร้าง สีดำสนิทจากโรงงานครับ สีดำเนี่ยเกินหัวนิดนึงก่อน มันเป็นสีของอำนาจและบารมีนะฮะ เป็นกระบะสไตล์อเมริกันนะครับผม เพราะทรงยิ่งใหญ่มาก รูปแบบเนี่ยจะดีไซน์ขึ้นมาให้ดูมีความสปอร์ตเหมือน Mazda นะฮะ คือถ้าเรามองแค่ท่อนหัวแวบๆ มันจะเหมือนรถเก๋ง นะฮะมันจะเหมือนรถเก๋งเลย ด้วยดีไซน์ของไฟหน้านะฮะ เป็นทรงสปอร์ตนะครับ เหมือนซุปเปอร์คาร์นิดๆกระจังเป็นดำ black piano นะครับผม สีดำเดิมจากโรงงานครับ คันนี้บางๆทั้งคันนะฮะ ได้จัดทรงนิดหน่อยนะฮะ ใส่ล้อแม็ก 6 ก้านคู่นะครับ ขอบ 20 นะฮะ ช่วงล่างได้เดิมๆนะครับ ตัวสปริงเป็นสปริงเดิมนะฮะ ค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับ ลูกค้ารักษาดีมาก บันไดข้างอลูมิเนียมนะครับ มีกันสาด ของ BT50 นะฮะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับผม คันนี้ตรวจมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะฮะ โครงสร้างเป็นเกรด A นะครับผม ภายใน รถปี 2012.13 ตอนนี้มี ABS นะครับ โอเค ไมล์วิ่ง 200,000 นิดหน่อยนะฮะ เฉลี่ยแล้วปีประมาณ 20,000 โล ถือว่าวิ่งน้อยนะ ไม่ถือว่าวิ่งเยอะนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์เป็นแบบ Tiptronic ได้นะครับผม ระบบส่องสว่างเรียบร้อยโอเคดีนะฮะ ซ้ายได้ขวาได้โอเค บังแดดสวยนะครับผม ถ้าหลังคาเรียบร้อยดี เช็คแอร์นิดนึง แอร์เย็นฉ่ำครับ BT50 เนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่นตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยเรามักจะไม่ได้ตัวพวกนี้นะฮะ พวก cruise control อันนี้ set cruise control ได้ multifunction ได้บลูทูธรับโทรศัพท์ได้ มันจะมีในเกียร์ออโต้นะครับผม แล้วก็แอร์แบ็กนะฮะ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่จะได้เต็มที่แค่ เบรก ABS นะครับผม อ่ะมาดูโครงสร้างกันเลย คันนี้เบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะฮะ รถน่าจะใช้แค่ตอนหน้าฮะ เดี๋ยวนะผมดูขอดูเบาะหลังนิดนึง โอ้เบาะหลังแทบจะไม่เคยนั่งเลย คันนี้ คนนั่งน้อย แปลว่าน่าจะเป็นรถส่วนตัวใช้วิ่งในการทำงานเท่านั้นโครงสร้างนี่นะครับ ตัวคีบของ Machine Robot อยู่นะฮะ ฝั่งขวาหน้า ผ่านนะครับ อ่ะดูขวาหลัง ตำแหน่งเดียวกันเลยครับ เนี่ยมันจะมีรอยเว้าๆอยู่ เพราะเวลาอาบสีไอตัวที่จับเนี่ยมันจะไม่ถูกอาบไปด้วยนะฮะ อันนี้คือเดิมโรงงานเลยนะครับ ตามมาเรื่อยๆครับ ดูคัสซีนิดนึง คัสซีดำสนิทดีนะครับ ไม่มีสนิมนะฮะ ยางก็ใช้ได้อีกประมาณหนึ่งครับ แต่จะให้ดีควรเปลี่ยนนะฮะจะให้ดีควรเปลี่ยน ถ้ารถเราไปใช้งานยาวๆนะแต่มันได้อีกสักพักหนึ่งอะสัก3 เดือน 5 เดือนอะ แม็กไลเนอร์สวยครับ ไม่มีรอยบรรทุกไม่มีรอยครูดเลยนะครับ แม็กไลเนอร์เดิมๆโรงงานสวยๆเลย ซ้ายขวาเดิมๆนะฮะBT50 เนี่ยขยายความนิดนึง เขาจะเพิ่มจุดเซ็นเซอร์นะครับกันถอยที่กันชนเลย เขาจะไม่ได้ฝังอยู่ที่ตัวรถนะฮะ แล้วก็ ตัวทับทิมที่มันเกาะอยู่ที่ฝาท้ายเนี่ย มันจะเพิ่มความเขาเรียกอะไร เพิ่มความเซ็กซี่ความสวยนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยรถกระบะเราจะเห็นแค่ มุมไฟท้ายแค่นี้ถูกไหมฮะ รุ่นนี้รู้สึกจะเป็นรุ่นเดียวนะที่มีทับทิมเว้าเข้ามาในฝาท้าย มันจะเป็นดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะ โลโก้ Hi-Racer อ่ะดูหลังซ้าย อันเนี้ย ตรงเนี้ยแสงชัดเลย เบาะหลังสวยเลยไม่มีรอยย่นรอยยับนี่ครับ ทีนี้ลุ้นอีกแค่บานเดียวครับ ถ้าบานหน้าซ้ายเนี่ยเป็นสีดำมาปุ๊บเราจะลบคลิปทันทีครับเราจะถ่ายใหม่เลย <laughs> ล้อเล่นนะครับ ที่ร้านเราโดนบอกโดนครับสวยเราต้องยืนยันความสวยกันนะฮะ หน้าซ้ายโอเคเดิมๆนะฮะ นี่เป็นทริคอีกทริคหนึ่งในการดูรถแบบไวๆนะครับผม คือถ้าตัว รอยจับของ robot อยู่เนี่ย จะค่อนข้างชัวร์แล้วว่าด้านข้างเนี่ยไม่มีการทำมาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับผม สีเนี่ยจะมีเฉพาะสะเก็ดหินฝากระโปรงเล็กๆนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนจะยังไม่เก็บงานนะฮะให้ลูกค้ามาดูถ้าชอบแบบนี้เลยชอบสไตล์เรียวๆเดิมๆเลยก็ไม่เก็บครับ แต่ถ้าอยากให้ทำให้ทำให้ครับ แต่คันนี้อยากโชว์ความเดิมครับเพราะเราจะหารถที่แบบว่า10 กว่าปีแล้วไม่เคยทำสีเนี่ยมันหาได้ค่อนข้างยากโดยในรถสีดำด้วยนะ รถสีดำจะเป็นรถที่มีรอยเกิดง่ายมากเพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าลูกค้ารักษาดีมากเจ้าของเก่านะฮะ เครื่องเดินเรียบดีนะครับผมห้องเครื่องโอเคนะมาดู mark กันต่อ ตรงนี้นะครับคมชัดนะครับฝั่งซ้ายเป็นยังไงฝั่งขวาจะเป็นอย่างนั้นฝั่งขวามีนะครับ mark น็อตแก้มซ้ายเดิม แก้มขวาเดิมน็อตกระโปรงไม่เคยถอดครับอันนี้ถือว่าเดิมจัดๆเลยนะฮะห้องเครื่องเนี่ยให้9เต็ม10เลยเครื่องเดินเรียบดีนะครับ mark จุดต่างๆบนอะไหล่ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องยนต์ในห้องเครื่องเนี่ยอยู่ครบไม่มีการรื้อซ่อมหนักนะครับผม ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะครับ ปิดฝากระโปรงกันเลย โอเค เป้งเป้งป้องป้อง จัดไปครับ 399,000 บาทพอสำหรับ BT50 คันนี้นะฮะ นั่งสบายขับขี่สบายนะสมรรถนะดีเยี่ยม อยู่ 95 Autocar นะครับผม ตลาดไอคาสยามสำหรับท่านที่ต้องการโทรเพื่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ผมรับสายเองตลอด 28 ชั่วโมงครับ 0963295395 นะฮะสำหรับอยากดูเรียวๆนะ add ไลน์มานะครับผม เดี๋ยวมีน้องๆแอดมินวิดีโอคอลให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมรถทุกซอกทุกมุมตามใจท่านเลย ในกรณีที่ท่านยังไม่สะดวกมาชมรถที่ร้านนะฮะ ส่วนไม่สะดวกจริงๆเลย แต่ชอบตัดสินใจได้เลย มั่นใจในเอกสาร warranty ของเรา จัดไฟแนนซ์บ้านไกลไม่ต้องกลัวนะครับ เรามี marketing ดูแลท่านถึงที่ทำงานที่บ้านต่างจังหวัดได้หมดเลยนะฮะ การส่งมอบรถก็ไม่ต้องกลัวครับ ส่งยันถึงหน้าบ้านคุณเลยนะฮะ ขอให้คุณชอบอย่างเดียว เราจัดให้ ส่วนเรื่องของการรับประกันเรามีประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีหรือ 20,000 โลนะฮะสำหรับรถปีขนาดนี้ถือว่ารับประกันสูงนะครับผม เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรับประกันกันแล้ว แต่เรารับประกันครับ ค่างวดเบาๆครับ 7,000 กว่าบาทเริ่มต้น สั้นยาวถูกแพงอยู่ที่ระยะการจัดไฟแนนซ์ ส่วนเรื่องของอยาก test drive นะครับผมมาที่ร้านเรามีพนักงานดูแลท่านนะครับผม คิดว่าเท่านี้คงเพียงพอแล้ว วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ